วันนี้ขอเสนอขั้นตอนการเรียกรถของ Panda GO ครับ เว็บที่ใช้เรียกรถ Panda GO นะครับเว็บนี้เลย มาเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ กดปุ่มชมพูมุมขวาบนเลยครับ จากนั้นกรอกอีเมลสาขาใส่รหัสผ่าน Panda 12345 ตามด้วยเครื่องหมายแอดนะครับ เน้นย้ำ P ตัวใหญ่นะครับ เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบเลย มาต่อกันที่ขั้นตอนการเรียกรถนะครับ เริ่มแรกกรอกที่อยู่ลูกค้าได้เลย เช่น ชื่อหมู่บ้านหรือชื่อซอย แล้วรอโหลดแป๊บนึงนะ จากนั้นใส่ที่อยู่ลูกค้าชื่อลูกค้าเบอร์โทรศัพท์ครับ ช่องรายละเอียดสั่งซื้อกรอกว่าสินค้าโลตัสได้เลยนะ ส่วนช่องยอดเงินกรอกจำนวนเงินตามใบเสร็จได้เลย อันนี้เน้นย้ำนะครับ เลือกอันบนไม่เก็บเงินลูกค้าเท่านั้น จากนั้นกดถัดไปได้เลย กดเรียบร้อยแล้วให้ตรวจเช็คข้อมูลลูกค้า ถ้ายังไม่ถูกกดย้อนกลับเพื่อไปแก้ไข ถ้าถูกต้องแล้วกดส่งคำสั่งได้เลย พอถึงหน้านี้แล้วเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ รอไรเดอร์มารับได้เลย